สาวแต้วสาวแต้วเกิดเรื่องแล้วบัดนี้ไปไป อืมผ้ามีผ้าอ้อมบ่ เป็นหวัดแห้งอะดีเนาะนี่ เอายาเพิ่นกินบ่สาวแต้ว อ่าโธ่
โอ้ยเอ้า
<laughs>
กูบ่ได้เกี่ยวกับข่อยได้
สิสิบอกให้มะขามนี่เมียเรามาขายพอสร้าง
โอ้
มะขามมะขามหน้าเรา
โอ้
สมพอ
โอ้ได้อันนี้
เบิดได้บ่อยู่หน้าน่ะบ่ไร เบิดแล้วเมื่อสิเวน
บ่ยาแล้วมะขามกลางบ่ให้แล้ว
กลางข่อยก็มักกลาง
อันนี้แล้วอันนี้แล้วข่อยยังเว้าอยู่ข่อยข่อยสิบ่พาเว้า ข่อยสิมวยเราเว้าเพราะว่าแล้วคำว่าเราเว้านี่เราสิบ่ว่ามะขามเราส้มได้ มะขามหน้าเราเรื่องของเรื่องน่ะ ให้เจ้าซิม
เนาะ
อ่า ตัดสินใจออกมาแสดงว่าเป็นแบบ เป็นมะขามหวานกลางชั้นเนาะ กับบ่เติงก็มะขามหวาน
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางเฮือนทางซานของสาวแต๋วแม่นไผเนาะมารู้สึกว่าหลายคนพี่น้องเอ้ย เมียสร้างบ่หรือว่าจังใดเนาะ ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอน
มันพ่อแม่จะเป็นไฟลูกไฟเจ้าหันกูไปลูกลูกแบอะไรก็จังรัก
ก็ไม่รู้เลยหรอกเนี่ย
อะไรให้กระดังหนอดังเบาด้วยอยู่นั่งกระดัง
โอ้เมียมานำเนาะมื้อนี้เนาะ เมียสร้างบ่นี่ มาคุมงานน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย อยากคุยเลย
อืม
ไปใจไปอ่ะ
ยี่น้อง จ้าได้รับลูกกูดงอ่ะ
มีหยังเนาะบัดนี้
มาขอกินมะขามเพิ่น
โอ้ นึกว่าเมียสร้างมาคุมผัวนะ
มามาบอกว่า ถามแล้วแล้วจะไปขายทานให้พ่อเฒ่าให้พ่อเฒ่าเฮ็ดท่าให้เคยไปขายทาน ยี่น้อง จ้าได้มูตุ ห้าพัน
หาพัน
ห้าพันป่ะ
เออเอาไปโลดเราอ่ะ
คนเองสองถงสิบมันก็ขายหรอก
เออ มียังเจ้ามานำไพ่เมือขายถ่านนะ
มาบอกเพิ่นว่าทานแล้วแล้วยิบแล้วเลย อยากว่าเพิ่นไปขาย
โอ้
เออบ่แล้วก็มานำมาซื้อมะขามน้ำเพิ่น
บ่
บ่มีผัวเจ้าอยู่ในนี่บ่
ต่อเมียข่อยแล้ว
หรือว่าพ่อ
นี่ผัว
คนไหนผัวนะ
เสื้อสีแดง
โอ้เสื้อสีแดงนี่
แม่น
ผู้เสื้อสี
เขียว
อ้วนๆน่ะบ่ โอ้อันนี้บ่เมียผัวชาอันผัวเพิ่นนะ นี่เนาะนี่นี่นี่ผู้นี้ผู้นี้
นี่ก็เขียว
โอ้นี่นี่นี่ผู้ชูจักหน้าไป นี่
สาบอะไร
เมียเราคือคนเวียดเนาะ
โอ้สร้างได้เมียงามเนาะสร้างนี่เนาะยังปล่อยอยู่
เวียดได้
ห้องนี้ห้องนั่น
ใครรู้ไม่ได้กินนะ
เราก็ว่าทางอื่นนะเนาะ มีคนยอมว่าเมียเรางามกูออกทางอื่นได้วันนี้
เดี๋ยวแม่เรางามดีเนาะเกียงไม่ได้อยู่
มาแล้วว่ามันนี่คนอันนี้มันบ่อยากมันเอาจะยากคน ต้องเอาหลาย
เฮ็ดบ่ได้ยิน
เออ
ๆขนาดจับประทายมันเองมันยังว่าไพ่เอาของข่อยไปมัน
โอ้
เออ
กินฟรีเด้อ
เอาไปโลดเอาอ่ะ
คุณเจ้าของมาขามแล้วก็อยู่ในเถียไปรถ
ฟรีเด้อ
เราบ่จักก็ไผเอาดอก
อยู่มาเลยเนาะ
เอ้ยสบายอยู่ข่อยแล้ว
ถามเนาะคนละว่า
แล้วคือเสียอายุน้อยเนาะ
บักฮานตะกี้เห็นมันขายเข็มเคยเห็นอยู่แล้ววะ นี่ คันไฟห้องห้องกี่น้อยเลยลวกกะที
อืม เราคนตัวน้อยเนาะ
น้อยกูน้อยเอาชายบ่าว
แล้วมีลูกจากคนไหน
เอิ้นเจ้าหน้าบ่าว เอิ้นหน้าบ่าว
น้อยได้หรอ
อืม
ว่า ต่อยห้างไอ้ไอ้เราไอ้เดินไป
โอ้แล้วแล้วข้างในเนาะ
ยัง
อ่าพี่น้องมาเบิ่งทางในเฮาพี่น้องเนาะ
บ่แม่บ่แม่
บ่ได้
ได้ลงมาทางลูกแล้วบัดนี้เนาะเอามาลงแล้วเนาะมา
นี่ไฟไฟอยู่ที่เจ้าลุกนะ
เอาลูกรอดก็มีลูกลูก
เอ่อก็สิได้คัดได้บัดนี้เนาะ
ขัดตอนพ่อไม่ใช่ขึ้นหมด
นะ มีมาเอาไปเลย
เนี่ยนี่ใส่ดิเนี่ยนี่ บ่ได้ไปเนาะ
พูดกันยากกันพูด
แต่เมื่อยเนาะอีกงานช่าง
มองคนข้างมันเนี่ยนี่
ตกกันไป เที่ยว
เฮ็ดงานร่วมกันมานี่หลายปีแล้วพ่อสร้าง อืมได้ร่วมทีมกันมาหลายปีแล้วเนาะ
เรียกจะไปอัน ไปงานบุญนั่นเลย ไปถึงงานซอยไปทำ ในบ้านใช่ไหม
ตอนนี้ให้พากันไปหย่องคนละพาละพาเลยเออหย่องคนละพาเลย บ่ได้เมื่อนอนเลยเหรอ
เออมื้ออื่นแล้วก็
นอนอยู่เลย
มื้ออื่นแล้วก็มาคืนแล้วก็
เออ
แต่งเลย
แต่งเลย
อ่าเพิ่งแน่เพิ่นเว้านะ
คืนเนี่ยเลยเลยคนเอก
คือขี้เกียจเลย
แต่นวลได้
แข็ง เห็นได้จะทำขนาดนี้ชุ่ม
ถามไป
คอยบอกแล้วลงน้ำกันผมมันทำอยู่หรอก
เฮ็ดเองเฮ็ดเองบ่ตามหมู่ คันหมู่เว้าแล้วบ่บ่
แค่ครอบดิคือ มันก็บ่ทันรู้เลย
เดี๋ยวเนาะคนทำมันก็มีผิดพลาดไอ้น้อยสามเนาะ
โอ้ ในทุกปัจจุบันก็มาที่
เพิ่นสิเอาห้องนี้เนาะห้องนี้กับห้องนั่นเนาะต่อ
แต่บริษัทมันมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาให้นี่ เอาอัดให้หัวหัวมันเนาะ
เต้าเกิดเรื่องแล้วบัดนี้ไปไป อืมผ้าเป็นผ้าอ้อมบ่ เป็นวัดแห้งอะดีเนาะนี่ เอายาเพิ่นกินบ่สาวแตว อาโธ่
โอ้ยเอ้า โอ้ย นี่ ยังขี้มูกเสียบอกกี่คนจะหายนะ เป็นหอยก็สบายพี่น้องเอ้ย อ่าเต้น
ยังเต้นเซยโอ้มื้อนี้ใส่เสื้อสีเดียวกับแม่เนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้มีไข่นะบ่สาวแตว อืม
เอายานั่นบ่ให้กินนะที่ขี้บ่ ขี้น้ำเนาะเพราะว่าสิให้ขี้มูกแห้ง
เออยังดีนะยังบ่ให้บ่แอวเนาะเด็กน้อยบางคนนี่แอว เออเออเกือบกับบ่ใส่บักละ
ผักไปได้แบบนี้นะ
สไลเดอร์บ่สไลเดอร์ระวังเงิน
เออ
เด้อ
เอาเอาไม้เอาก้อนหินมาหมุนบ่นี่เนาะอย่ามันเงิง
เอาเงี้ยไปเมียจัดเลย
บ่ให้เด้อ ฮะ เออตัน
ไปเข้าห้องไป
ไปโฮมไป เดี๋ยวขี้มูกแตกอีกค่ะ ตกใจข่อยนึกว่า เฮ็ดใหม่ดูเฮ็ดใหม่ดู เฮ็ดใหม่ดู เฮ็ดใหม่ดู
เอานี่
เอา
นี่
โอ้กี่ดีเพิ่นเฮ็ด I love you พี่น้องเอ้ย โอ้คือเก่งแท้ว่าน้อยๆเฮ็ดเป็น เฮ็ดใหม่ดูค่ะเฮ็ดบักละเฮ็ดใหม่ดู เจ้าเฮ็ดอะไรกินนี่ ฮะ เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ ใส่ใส่ใส่มือเฮ็ดดูเฮ็ดดู
อันจะโทษไปลงก็ไปครับ
เนาะ
เราถึง บ่ายโมง ไปโทษนะ
บ่ายสอง
ลูกเมีย ลูกเลื่อนไป ด่าลงรถรถแตกน้องนักหลบเขาเลย น้องเป็นแบบ
ยังตกใจแท้พ่อพ่อนี่นี่ฮึ มาซอยสร้างบ่หึใส่แม่ไปอยู่นะแม่ไป จังหน่อยปูนมันตกใส่หัวค่ะ ใช้มือเจ้าเห็นอะไรกินนี่เห็นไหมดู คำดื้อ ดื้อเอ้ย ทางสร้างผู้นี้ก็แม่นสร้างผู้ผสมปูนเนาะผู้นี้ก็ อ่าถ้าหิวปูนให้หมู่เพิ่นก็ เพราะว่าปกติก็ห้าคนเนาะอันนี้มาสี่คนก็เลยแบบว่า ผู้นี้เป็นคนผสมปูนหิวปูน ผู้คัดผู้โบกแม่นสามคน โอ้ถ้าใส่เกิบโบกคือสิคักเนาะอันนี้แบบ ล้างยากเด้นี่เนาะเกิบก็บ่ใส่เกิบตุบนี่เนาะพี่น้องเนาะ ปูนมันจับมันออกยากคือหยังนี่ ป้าดพี่น้องเอ้ยมาทางนี้เป็นไผนี่
มามามากันมา
เอาสบายดีเด้อทั้งเบาตูนเบาไล่เพิ่น
มา
หลวงพ่อจังได้ยินเสียงเจ้าเจ้านี่ข่อยนึกว่าไผ
นี่แหละที่มาคามมาชวนกินซอยพิจารณานี่เด้อ
โอ้
ทางว่าเนาะ
เพิ่นว่ามัน หวานเพิ่นว่า
โอ้
ซีมแล้วมึงกิน
มันหวานโพด
เบาไล่งง
ช่วยพิจารณาเด้อ
เอาแบบ
อ้าวให้อีกแล้วคนด้อยพุ่น
อย่าให้ละอย่าให้
ญาติบาตูบาไรบ่
เดี๋ยวมามาลิ้นน้ำลุงตูนพี่
นั่งน้ำกันนั่งรถเนาะใช้ซีมึง
หวาน
เออ
ข่อยน่ะสิบ่ให้เจ้าเว้า บ่บ่ต้อง
เออเอา
อ่ะชื่อน้ำใช้นี่เบาตูนมาแต่เซปูนพุ่นบ่
อันนี้บ่
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจังค่อยว่ากันมีแต่ให้ซีมกันเนาะจับกันเนาะซีมได้ต้องชิมทุกคน
ขอบใจ
เบิ่ง
โอ้เดี๋ยวก็พิจารณาเบิ่งเนาะมันชมหรือมันหวานบอก
โอ้เพิ่นบริการแกะให้อย่างดีเบาตูน
เอา ลอง
ขอบใจขอบใจ
ต้องลองไหม
ลองมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ได้ก็จังห่างเสียง แล้วมันสิออกห่างเสียงเดียวกันอยู่บ่หรือว่าแนวใด เนาะเอาเจ้า
โอ้ยขอบมุกขอบใจหลายเบาตูนเพิ่นว้าโทษพี่น้องเอ้ย
สำหรับ
แต่แต่ทางนี้นั่นสิบ่พอเว้าเดี๋ยวให้เจ้าชิมเลยให้เว้าก่อนว่าแนวใดเอาความจริงเด้อ
โอ้
เอา
ขามกลาง
หวานก็ว่าหวาน
สาวแต๋วได้เลยเราซิมเลย
ชิมได้
โอ้
พอดีมันจังบ่เป็นเบาหวาน
ขามกลาง
มันมีสมแน่กับพอดีมันมีวิตามินซีวิตามินซี
ซีหรือเซ
วิตามินซีเนาะ
เซ
เป็นอะไร
พอพิษ
หมักขามกลาง
กลางเนาะ
หวานครึ่งหนึง
กับบ่บ่แม่นชม
ชุมครึ่งหนึงพอดี
กับบ่แม่นหวาน
สำหรับผู้ที่บ่มักหวานอ่ะพอดี
ว่าแกคัดได้เนาะ
แม่แกคัดได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเด้อเจ้าเว้าลงตอบตรงเด้อ เจ้าอย่าว่าว่าหวานเป็นพอดีงามวันนี้เด้อ
กูบ่ได้เกี่ยวกับข่อยได้
สิสิบอกให้มะขามนี่เมียเรามาขายพอสร้าง
โอ้
มะขามมะขามหน้าเรา
โอ้
สมพอ
โอ้ได้อันนี้
เบิดได้บ่อยู่หน้าน่ะบ่ไรเบิดแล้วเมื่อสิเวน
อย่าแล้วมาขามกลางบ่ให้แล้ว
กลางข่อยก็มักกลาง
อันนี้แล้วอันนี้แล้วข่อยยังเว้าอยู่ข่อยข่อยสิบ่พาเว้าข่อยสิมวยเราเว้าเพราะว่าแล้วคำว่าเราเว้านี่เราสิบ่ว่ามะขามเราส้มได้มะขามหน้าเราเรื่องของเรื่องน่ะให้เจ้าซิม
เนาะ
อ่าตัดสินใจออกมาแสดงว่าเป็นแบบเป็นมะขามหวานกลางชั้นเนาะกับบ่เติงก็มะขามหวาน
หวานซำนี้ก็ถือว่าดีนะเนาะเพอทางเราไร่เพิ่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ
ธรรมชาติ
คือว่าทางมะขามที่เพิ่นขายในตลาดว่าเพิ่นฉีดยาหยังสารพัดอ่ะนะอันนี้ป้าถือว่า
น้ำกับประหดเนาะมันก็มันก็สิบ่ตึงปานใด
อันนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังได้
ฮอดยามมาสุกไปเอามาขายอย่างเดียว
ใช่เพราะเราก็ยืมแล้วก็เงินเลยสิจ่ายกับคำนี่
บ่ได้มีได้นะ
เอานะสักสิบพัน
เป็นไรเนาะ
ยืมเลยยืมดีกว่าอืม
เออให้ดีแล้ว
ยืมไหมยืมก่อนพอสร้างเพิ่นนี่
เออใบเซนเยอะ
เด้เด้ใบสิบพันนี่
เอาถุงสิบบ่นี่
เราขายตรงที่มาผู้เมียบ่ได้นะขายแล้วส่งสิบพันหน่อยแล้วมาขายต่ออีกตรงห้าพันนี่
คันมาตูนซื้อมาขายตัวสิขายตรงเท่าไหร่สาบาทนี่
ฮะ
คันเจ้าซื้อเมื่อขายตัวสิขายตรงเท่าไหร่บาทนี่
ใช่ซื่อๆแต่บ่หวาน
สาวแตวได้จ้ะสมบ่คือหวาน
เนาะ
หวาน
พอดีกินเนาะ
เงินกับเงินเขาชื่อยังจมอยู่โอ้
เหมือนเลยสิ
เมื่อยน้ำเลยข่อย
โอ้มันก็คักได้นี่เบาไรเมียเจ้าขายพอสร้างเจ้าซื้อให้เบาตูนกินน้ำพอสร้างบัดนี้
แม่น
เมียเจ้าขายไปถุงสิบ
เออเดี๋ยวสิแทนโอ้ย
บัดว่า
สิบห้าพันหนึ่งก็เนาะเออเอาตัวเออเงินคำคำนี่สิบห้าพันแม่นบ่เออโอเค
โอ้เพิ่น
เราเป็นเจ้าของเลยเนาะ
ว่าหยอกเสื้อเด้อหวานอยู่
ทางพอสร้างเพิ่นกับบริหารเป็นเนาะมาเฮ็ดอ่าหน้าที่สร้างบ่ซื้อบักขามให้ลูกให้เมียขายอีก
เอาออกให้เมียขายไม่ได้ออกเลยหรอปะ
อืมเนาะแซ่บบ่ครับ
หาเพื่อลูกเพื่อเมียคักๆเนาะพ่อใหญ่เพิ่น
หวานอยู่บ่
เห็นหรือบ่อยู่ของคำหวาน
ฮะ
ข้างล่าง
นี่บ่นี่แล้วเขาก็ยังเว้าอยู่เออเพิ่นเว้าก็ถามหมู่คู่ยังบ่ทันเว้าว่าบานเพิ่นหวานก่อนเอามาถามหน้าเพิ่นเออ
ลาเนาะแล้วก็หวานก่อน
เนาะว่าแล้วก็
เยอะว่าได้
นั่นอันนั้นเด้อ
กิน
มีหลายก็แพงกันแน่
กี้ว่าสิเอาให้เยอะตะกี้
เอ้า
เจ้าว่ามาขามกลางน่ะบ่ได้แล้ว
เอาก็เอาก็บ่ได้ว่าส้มเนาะเออมันก็กลางก็ยังเว้าอยู่
เอ้าเพิ่นอยากได้สว่างเอ้ยอย่ากิน
สบายบ่ได้กิน
เอ้าโหหวานหวานใส่เคยกินมากินมันเหี่ยว
เอาเดี๋ยวไป
มันเหี่ยวกินโดยขอบคุณขอบใจหลายๆโดย
ใจเด้อ
โดยโดยไป
ใจเด้อที่ชื่อมะขามบานให้กินว่า
เอาเอาเอาข้าวเหนียวมาไว้รถ
เออ
และ
เออ
จังมากัน
โอ้เพิ่นก็มักเนาะสาวแตวเนาะ
ย่องมากินมะขามแล้วบ่ได้เว้าชักชื่อดิ
ชื่อหลวงพ่อเพิ่นจึงว่าชื่อลายกระต่ายเนาะโอ้ยสาวนวล
ธรรมดาได้
ถ้ามันเก็บในไว้
โอ้บักหลายเพิ่นจักความแท้นี่เก็บในไว้ให้แม่อีกนี่นี่นี่บักหลายนี่
มกว่าหาม
เอา ทิ้งไว้กับแม่เออ
นี่เส้นนี่
เพิ่นบ่ทิ้งเนาะอืม โอ้ว่าเพิ่นบ่สบายมื้อเช้าคือว่าดินปกติสาวแตว ไฟ ยิงท้อง
เป็นไข่
อืม ก็ยังดีแต่บ่แอบปานใดเนาะ
เก็บไปเก็บ
ปกติเด็กน้อยนี่โอ้
เก็บไว้
คันว่าบ่สบายปานนี่เซินสิอยู่นี่เนาะอันนี้ให้แม่ฮอนไซ ดินเซยพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่ถิ่มเด้อ ฉันป้าหวานกับป้านวลเอาได้ฮะ
มันไม่เอาเขามาก่อน
ใบเข่าเนาะ
เราเขียวแล้วบ่ดีเฒ่าเลย
แล้วไม่เอาเขามาก่อนเด้อ
ยังบ่เป็นป้า
เป็นยังไง
นั่งอยู่นี่เด้อไปบลัง
เป็นเอื้อยอยู่
เอื่อยอยู่
ผิดแล้วสุดเจ้า
เอาเขามาก่อนกัน
เอาเข้ามาป้อนคนน้อยเนาะ
อืม
ว่าแม่ยังหนุ่มอยู่
เอาจะเตียวเออคือบ่ได้อายุเจ้าน้อย
บ้าน
โอ้ยบ่ไม่เอาให้
มักเนาะมักขนาดมะขาม
บ่ละ
ถ้าอยู่มะขามธรรมชาติมันเฮากินก็บ่ค่อยเจ็บอ่าเจ็บคอเจ็บไอ ถ้าเฮาซื้อมะขามเพิ่นหวานโพดว่ามีรสชาติส้ม อันนี้มันออกแบบส้มๆหวานๆนะเนาะสาวนวล
แม่น
กินข้าวเลยบักดาเด้อกินข้าวแล้วกินยาเด้อ
เด้อ
ถ้าว่านั่นก็บ่อยากอันให้เพิ่นกินไปได้มะขาม
มันเป็นยังสาวนวล
มันเป็นกลาง บ้านก็เป็นบ้านกลาง ให้กินแนวอื่นเพราะว่าท้องลูกเราบ่สำบาย
โอ้เพิ่นควรท้องจุกท้อง
มันสิอันเฮ็ดให้ท้องเสียนะ
แต่ว่าตากแดดตากลมเนาะ เอาละ
กลับป้าเด้อสาวแตวเด้อบาดนี้เด้อ
โดยสบายดีเด้อ เศร้าไวๆเด้อบักดาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
บ่บ่ดื้อบ่แอบแม่เด้อใช้เฮ็ดอีกด้วยมือน่ะ
นายๆเบิ่ง นายๆเบิ่ง
น้อยๆบ่กินนี่เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
คือจ้านายๆเนาะ นายๆ
โอ้เว็บซีเนาะเพิ่นกินเนาะเว็บซีบ่ <laughs> น้อย
บ่สบายเนาะ
ๆอืมหัวลมออกเนาะคันว่าคันว่าคือแบบมีเฮือนแล้วกำแพงแรงให้เพิ่นอยู่ในเฮือนบ่ค่อยออกนี่เนาะแห้งลมแห้งบ่สบายเด็กน้อย
คืนเย็น
โดยโอ้จังได๋เด็กน้อยอ่าคำดื้อจังบ่สบายเนาะล่ะ หาก็กินยาเทื่อเดียวบ่สาวแตว
แม่ มันได้กินเทื่อนึง
โดยตอนแรกกินอีกเนาะตั้งแต่มื้ออื่นเช้า แน่ทางเบายาวให้ข่อยเบิ่งปาดมาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นว่า ข่อยคิดว่าเส้นข้าวปุ้น
ออกทางปากทางดัง
โอ้ทั้ง
เป็นแต่คืนวันนี้
แต่คืนว่านี่
เมื่อคืนนี้แค่แน่แล้วก็หาก็มาเป็นมื้อนี้
อืมแต่ตอนเช้าคิดว่าบ่เป็นหยังเนาะ โดย โอ้หากว่าที่เพิ่นนั่นทั้งหากทั้งขี้มูก
อืม
อืม
มันหักแล้วก็ออกทางดังน
โดยโอ้ยเช้าไวๆเด้อบักดาเฮงน้อยเฮงจ้อย
ำอากาศมันเย็น
แม่นเป็นห่วงเพิ่นเนาะ เอากลับป้าแล้วสาวแตวเด้อโดยสบายดี โดยดีให้เศร้าไวๆเนาะ ทางเฮือนทางซานเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สร้างก็สิได้แต่อ่ะห้องนี้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะ เอาก่อนกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งห้องที่สองเนาะเพิ่นกำลัง มุ่งหน้าห้องที่สองพี่น้องเอ้ยก่อนกลับเนาะ โอ้ยใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งห้องที่สองพี่น้องเอ้ยทางสร้างผู้นี้เพิ่นก็เหมาห้องนี้ผู้เดียวเพิ่น ปาด เบิดปูนี่พ่อบ่ทางพ่อสร้าง พอเพื่อเมื่อเนาะเพื่อเดินทาง คันคือเขาโอบปูนปูนไว้นี่มื้ออื่นมาเฮ็ดนี่มันสิบ่แห้งบ่
อยู่บ่ได้นะ
ต้องเฮ็ดมือต่อมือโลดเนาะ อืม มื้ออื่นน่ะแม่นห้องนี่พี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะไว้พบกันในคลิปหน้าเด้อคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี